ไม่สบายอะ
คอเอาเข้าไปใกล้ๆ
คอ
คอมันเป็นไร
ตั้งแต่ร่วมงานมาที่ฝั่งนู้นนะคะหลวงพ่อเขาก็เลยป่วย
คอมันไม่มีเสียงป่วยเป็นเป็ดเลยค่ะหลวงพ่อจี้เลย
อ่ะจี้จี้เลยจี้เลย
กลัวกลัว
ไม่กลัว
กลัว
วิญญาณทหารนั่นไปตัดคอใครเขาไว้
จริงเหรอ
สาธุสาธุสาธุบุญใดขอให้ สร้างมาบารมีมาขอให้บุญวิญญาณได้ รับบุญจากหลวงพ่อได้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์มานะเถิด เรื่องก็ได้หายคลายด้วยเถิดพุทธัง สาธุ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  สัพพะพุทธังเวสสวรรธังเวสสวรรธังสัพพะพุทธะพระพุทธะพุทธังพุทธังพุทธัง สัพพะพุทธังเวสสวรรธังเวสสวรรธังสัพพะพุทธะพระคัมภีร์ตุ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 พุทธังคาตมังคาจนะ สมุหะเนยะสมุหะนาติสมุหะโตสมันตุเอวังเอหินะเกิดมุถมมุหะนะกมุถายะ มันเจ็บหรือเปล่า
มันไม่มีเสียง มัน
อักเสบเหรอ
ใช่ ตั้งแต่วันนั้นนะคะที่วันงาน
บางวันไม่เป็นหรือเปล่าหรือมันเป็นทุกวัน
มันเพิ่งจะเป็นตอนที่หลังจากงานวันที่งานแล้วมันก็เป็นนะคะ
หลังจากงานแล้วเป็นเหรอ
ใช่
แล้วเป็นรักษาระดับเป็นหรือว่ามันเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นเหรอ
แล้วมันก็ใช่มันก็มีน้ำมูก
ได้กินยาหอมมั้งหรือเปล่า
กินยาหอมค่ะเมื่อวานขอแม่วันไป
กินเวลากี่ช้อนไอ้กี่มื้อ
กินไปมื้อสองมื้อเองค่ะเพิ่งลอง
สองสามครั้ง
ใช่
แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นเหรอ
มันก็ทรงๆอะค่ะหลวงพ่อใช่ค่ะ
ทรงๆเหรอ เธอคิดว่ามีวิญญาณหรือเปล่า
ไม่รู้หนูไม่รู้
เอาขามา
อ่ะ
นั่งนั่ง
เอาขา
เอาขายไปแล้วเหรอ
เอาขามา
โอ้ยหลวงพ่อ
มีผีอยู่ในตัวเธอ
โอ้ ย
ออกไปจากร่างนี้ได้เลยป่ะ
โอ้ย
ไป
โอ้ย
ออกไปจากร่างนี้เลย
โอ้ยหลวงพ่อ
ไปไปไป
โอ้ยหลวงพ่อ โอ้ย โอ้ย อ้าย โอ้ยหลวงพ่อค่ะพอแล้ว
ออกไปจากร่างเขาได้เลยป่ะ
โอ้ย
จะไปเกาะเกี่ยว
โอ้ย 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 โอ๊ย โอ๊ยหลวงพ่อเจ้าขาพอแล้วค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
สมุหะนยะสมุหะนติสมุหะตุสมุหะนิวังเอหินะขึ้นมุตโตโตโตขึ้นยันนมรายะ
โอ้
สักขะวชรวุธังเวสสวรรณคถะคถาวุธังยมาสะ ยานะ ยมาสนายนะวุธังอากาศวุธังนันตปัญจวุธังภะคะวะจุนังตุหันตา
อ้าย
สัตวุธังเวสสวรรณยมาสะปัญจวุธัง ภะคะวะจุนังตุนังสายตัพสะวุธังเวสสวรรณทังยมาสัง ปัญจวุธังภะคะวะจุนังตุนังสัง
โอ้ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยหลวงพ่อ พอแล้วค่ะ
ออกจากคอแล้วให้หายด้วยกันออกจากคอด้วยกันหายออก ออกจากคอด้วยกัน
โอ๊ย โอ้โฮ โอ๊ยอ้าย โอ๊ยหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าขาพอแล้วค่ะหลวงพ่อ โอ๊ย โอ๊ยหลวงพ่อ โอ้ โอ๊ยหลวงพ่อ โอ๊ย โอ๊ย
ทำไมกัน
เข้ามานิดนึง
ทำไมกัน ทำไมกัน ยังเจ็บคออยู่ป่ะ
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
โกหกค่ะ
มันไม่บีบคอเธอแล้วเหรอ
แกก็บอกเขาจะให้หลวงพ่อทำให้หมด ไม่งั้นไม่หายนะ
จะเอาน้ำมนต์ให้มันกินหน่อยดิ มาจิ้มคอหน่อยดิ
เขาจิ้มคอ
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยจะได้หายเข้าไปอีกนิดนึง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ออกไปเลยออกไปเลย
โอ๊ย
อย่ามาอยู่ที่คอเขา
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บมาก โอ๊ย
จับหัวเข่าไว้
โอ๊ย
จับหัวเข่าไว้จับหัวเข่าไว้
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บหัวเข่าไว้
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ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  โอ๊ย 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 โอ๊ยเจ็บมาก โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นอนตรงๆดีๆ
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย เจ็บมาก
หันเข่า
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บมาก เจ็บมาก
อย่าหนี หายหาย
ลงยัง
เป็นไง
<coughs> ดีขึ้น
ก็
ใช่ดีขึ้นเลย
ผีเกาะคอ
ผีเกาะทำไมมาเกาะหนูล่ะ
ผีมันเจ็บคอ
ผีมันเจ็บคอ
ผีมันถูกปาดคอ
เมื่อกี้ไม่มีเสียงไม่มีเสียงแล้ว
ใช่แล้วหนูไปทำอะไรเขาล่ะ
แล้วมันก็ออก
เหรอ
กินน้ำมนต์มัน
รีบกินเลย
พวกผีที่มันถูกปาดคอมันก็จะมาเกาะตัวแล้วก็
แต่หลังจากงานลูกก็เจ็บอยู่2 วันแต่มันก็หายไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เออแม่ชายานีที่นอนข้างๆก็ติดนุชไปเขาก็ไม่สบายเหมือนกัน
เริ่มเลย
เจ็บ
เอามาเกาะเดี๋ยวก็ได้บุญเดี๋ยวก็ไป
เจ็บอยู่2 วัน
เพราะว่า ต้องการบุญ ช่วงหนึ่งอ่ะ มันก็ไป เพราะ มันเป็นวิญญาณที่ล้มตายกันแบบเกลื่อน คือ
โดนปาด ถ้าหนูไปปาดคอ
เพราะฟันคอกันทั้งนั้นเนี่ย
เปล่า
เวลาเขาล้มเขาฟันคอกัน
ก็มาวันนั้นมา
อ๋อเหรอ
อืม เพราะวันนั้นน่ะ ครูแอดไม่ได้ออกไปอ่ะ
เขาก็เลยปาด
ใครนะ
ครูแอดไม่ได้ออกไปอ่ะที่
เออโดน
ไม่ให้ออกไป
หลวงพ่อ
ไปเสียง
ที่หลวงพ่อเรียกว่าใครที่เป็น
ดีเมื่อกี้ไม่มีเสียงใช่อันนี้เสียงดีขึ้นเลย
ละเทียบวงเป็นอะไรเป็น
วิญญาณ
เออเสียงดีขึ้น
วิญญาณอะไรให้ออกไปอ่ะแล้วครูแอดไม่ได้ออกไปอ่ะเพราะว่าไม่อยากที่จะอยากจะตัด
เสียงดีขึ้น
ไม่อยากจะตัดแล้ว เป็นอะไรเปล่าคะ
ก็มันก็รอบุญน่ะ แต่ว่าบางดวงเขาก็เกี่ยวกันเขาก็เกาะได้เขาก็ขออยู่สักพักหนึ่งเอาบุญแล้วก็ไป
ยังอยู่
ยังอยู่
หน้า
แต่ว่าไม่ ไม่มี action อะไรมากมายใช่ไหม
ก็เกาะเฉย
เฉยไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้เดือดร้อนหรือเปล่า
ๆ ก็ มันหนัก